นะฮะตื่นแต่เช้า ไม่เช้าละสายอะนะ โอ้ก็ไปด้วย มากับยายตื่นแล้ว ไปลงทานที่วัดบ้านต้องต่อกันนะฮะ ยายตื่นยายตื่น
พี่น้องจากทางดอนเชียงโพ
ไว้ ก็มารอวัดเหรอ จะกินอะไรไปต่อแถวลูก
ที่มาทางเฮากับซอยเบิ่ง
ยายมาช้าจัง
ทอดให้กินให้ไหน
ยายเราไปไหนแล้วเนี่ย มีน้าแม่ก็มาด้วย
เอาพี่น้องที่
ก็กินเค้กแม่แม่ไหมไปต่อแถวเร็ว <laughs>
เสวียนน้ำพิใจ โรงทานที่สิบหกโรงทานขนมโตเกียวนี่แหละพี่น้องเห็นที่นี่นี่ละ ว่าขนมโตเกียวว่าแม่นอันนี้เป็นเครปญี่ปุ่นตัวนี้ ญี่ปุ่นนะครับโดยนะครับนั่งปัญจพรใส่มาก ลูกสาวไม่ได้ตื่นมานี่แล้วนะครับพร้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลข้อท้องนะครับเอาคุณครูไปใส่เรียนโรงทานอย่างกันนี่ ผู้นำแต่ละผู้
ตัวหมดเลยฮะเมื่อกี้ไปช่วยลงทานน้ำมาก็ แจก เครปญี่ปุ่นกับน้ำหวานนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อ บรรยากาศ เยอะ ร้านเดียวพอฮะ มาแล้ว เอาร้านที่สั้นที่สุดเลยฮะไปกลับเถอะโอ้โหตอนนี้คนเต็มแน่นหมดแล้วรีบกลับดีกว่า